ร่างพรบนี้เป้าหมายคือดันไทยเป็น Financial Hub เป็นผู้เล่นสำคัญทางเศรษฐกิจในเวทีโลกเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ
ค่ะ
หลักการปฏิบัติของร่างนี้มีการพิจารณาใบอนุญาตและการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจที่อยู่ภายใต้ Financial Hub ทั้งหมดเดี๋ยวจะต้องมีคำนิยามของคำนี้ขึ้นมาก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราธุรกิจภาคการเงินเนี่ยถือเป็นภาคที่สำคัญต่อธุรกิจทั้งโลกใบนี้เลยนะครับทุกประเทศล้วนต้องมีธุรกิจเหล่านี้และในขณะเดียวกันประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆอย่างสิงคโปร์ที่เขาสามารถเติบโตขึ้นมาได้ด้วยระบบเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งแบบนี้เศรษฐกิจหลักของเขาคือภาคการเงินนั่นเองครับและในขณะเดียวกันเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเล็งเห็นเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทางด้านของคณะรัฐมนตรีก็มีมติเนี่ยอนุมัติหลักการที่จะร่างกฎหมายกฎหมายหนึ่งขึ้นมาที่จะทำการจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการที่มีชื่อย่อว่า OSA หรือ One Stop Authority
จำได้ไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยประกาศอยู่ใน1ใน8 Ignite Thailand
ใช่ตอนนั้นแหละ
ตั้งแต่นายกเศรษฐาว่าเราจะเป็น Financial Hub อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็ทำเรื่อยมาค่ะเป็นรูปธรรมในเรื่องของเห็นชอบหลักการเกี่ยวกับตัวร่างกฎหมายออกมาแล้ว
ใช่
นะคะชื่อเต็มๆเลยร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินพศเว้นไว้เรียบร้อยก็ค่อยไปใส่พศเอา
นี่
เพื่อที่จะผลักดันให้ไทยนี่แหละค่ะเป็น Financial Hub เป็นศูนย์กลางทางการเงิน
นี่แหละเป้าหมายของร่างนี้ตั้งสำนักงานคณะกรรมการขึ้นมานึกภาพไม่ออกนึกไปที่โมเดล
รายละเอียด
EEC เหมือนกันเหมือนกับที่จะตั้ง SEC ร่างพรบนี้เป้าหมายคือดันไทยเป็น Financial Hub เป็นผู้เล่นสำคัญทางเศรษฐกิจในเวทีโลกเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ
ค่ะ
หลักการปฏิบัติของร่างนี้คือ
ค่ะ
จะมีการพิจารณาใบอนุญาตและการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจที่อยู่ภายใต้ Financial Hub ทั้งหมดเดี๋ยวจะต้องมีคำนิยามของคำนี้ขึ้นมาว่าธุรกิจประเภทใดบ้างอยู่ใต้นี้แต่เบื้องต้นมีแล้วนะครับให้ความสำคัญให้มีความครบวงจรเป็นสากลเอื้อต่อการประกอบธุรกิจต่างๆ
ต่อมาค่ะต้องมีหน่วยงานหลักในการกำหนดนโยบายส่งเสริมเพื่อให้ไทยเนี่ยได้เป็น Financial Hub นะคะกำหนดนโยบายในการพัฒนาระบบนิเวศของอุตสาหกรรมการเงินหรือว่า Ecosystem เกี่ยวกับ Financial Hub ตรงนี้ พัฒนาบุคลากรด้วยแล้วก็รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานด้วยให้สอดรับกันค่ะกับความต้องการของบริษัทการเงินระดับโลก
เอาละนะครับแนวคิดนี้ก็แน่นอนมาจากกระทรวงการคลังนะครับคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลัง
เปิดเผยมา
ก็บอกมาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องตั้งทำเป็นจริงเป็นจังเดินหน้าแน่นอนเปิดรายละเอียดกันหน่อยร่างพรบศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงินเรียกพรบ Financial Hub ก็ได้นะครับมี9หมวด96มาตราและพรบนี้จะไปยกเว้นกฎหมาย7กฎหมายที่เกี่ยวข้องซึ่งเดี๋ยวรอรายละเอียดตัวเต็มออกมาอีกทีเพราะว่าจะมีการประกาศยกเว้นเรื่องนั้นยกเว้นเรื่องนี้เราค่อยไปดูว่าเขายกเว้นอะไรบ้างอะไรที่มันทับซ้อนกันก็ต้องยกเว้นนะจัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมกำกับและส่งเสริมศูนย์กลางการประกอบธุรกิจทางการเงิน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษตัวย่อง่ายๆ OSA One Stop Authority นี่นะครับ
รายละเอียดค่ะ 1 สาระสำคัญนะคะ ผู้ประกอบธุรกิจใน Financial Hub เป็นนิติบุคคล แล้วก็จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยหรือเป็นสาขาของนิติบุคคลต่างประเทศ
ครับ
2 ค่ะ
ก็ได้
ธุรกิจที่จะเกิดขึ้นใน Financial Hub ต้องมีสถานที่ตั้งในเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้ ต้องมีการจ้างแรงงานไทยเป็นสัดส่วนตามที่กำหนด ซึ่งเหล่านี้เดี๋ยวเขาไปกำหนดอีกที
ยังไม่ออกมา
ใช่ สามารถให้บริการแก่ผู้ที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศเท่านั้น
ครับ
ยกเว้นในบางเงื่อนไขที่เป็นไปเพื่อการประกอบธุรกิจค่ะ
และธุรกิจที่จะมีส่วนอยู่ใน Financial Hub หรือ OSA จะเป็นผู้กำกับดูแลมี 8 ธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วยกัน 8 ธุรกิจนี้ได้แก่ธุรกิจธนาคารพาณิชย์ ธุรกิจบริการการชำระเงิน Payment Gateway
อืม อืม
ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ธุรกิจประกันภัยธุรกิจนายหน้าประกันภัยต่อ
อืม
ธุรกิจทางการเงินหรือธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องหรือสนับสนุนธุรกิจทางการเงิน ข้อสุดท้ายเขียนไว้เพื่อให้มีการประกาศกำหนดออกมาให้มันครอบคลุมเผื่อมีธุรกิจอื่นๆในอนาคตนั่นเอง
อืม
ดังนั้นสังเกตว่าจะอยู่ในเรื่องของการเงินและประกันภัย
อืม
ทั้งโลกเราเนี่ยมีหลายที่หลายประเทศเหมือนกันนะที่ทำแบบนี้แล้ว แต่มาดูรายละเอียดข้อนี้กันก่อน สำหรับบริษัทที่จะเข้า Financial Hub ต้องขออนุญาตผ่านสำนักงาน
ค่ะ
OSA ที่จะจัดตั้งขึ้นใหม่ที่บอกไปนี้สำนักงานคณะกรรมการนี้
ค่ะ ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการนี้มีหน้าที่กำหนดนโยบายเพื่อส่งเสริมให้ไปเป็น Financial Hub กำหนดแนวทางส่งเสริมธุรกิจเป้าหมายกำหนดประเภทและขอบเขตของการอนุญาตกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการขออนุญาตและการเพิกถอนและก็กำหนดหลักเกณฑ์ในการกำกับดูแลการบริการด้าน Financial Hub ทั้งหมด
ซึ่งสิทธิประโยชน์ค่ะของคนที่จะมาประกอบธุรกิจใน Financial Hub เนี่ยนะคะ อันดับแรกสิทธิพิเศษทางภาษี
นี่
ที่จะต้องแข่งขันได้ แข่งขันเอาแบบใกล้ๆเลยสิงคโปร์อย่างเงี้ย
ใช่
นั้นเอาแบบระดับภูมิภาคเนี่ยนะคะ หรือประเทศอื่นๆที่ขยายไปมากกว่านั้นนะคะ ข้อต่อมาสิทธิประโยชน์ที่ไม่ใช่ภาษี เช่นอะไร
ครับ
การยกเว้นกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจของบุคคลต่างด้าว สิทธิประโยชน์ในการนำคนต่างด้าวเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมาทำงาน การให้กรรมสิทธิ์ในการถือครองห้องชุดเพื่อการประกอบธุรกิจและอยู่อาศัย เหล่านี้เป็นต้นคือสอดคล้องกันไปจะเป็นสิทธิพิเศษที่ได้
คือก่อนหน้านี้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีข้อจำกัดธุรกิจบางประเภทห้ามคนต่างด้าวทำคนต่างด้าวนี่รวมไปถึงคนต่างชาติทุกชาติด้วยนะ
หมายถึงทุกชาติแหละ
ห้ามคนต่างด้าวเป็นเจ้าของอาคารชุดเกินเท่านี้เท่านี้ห้ามประกอบธุรกิจเหล่านี้ตรงนี้แหละครับจะมีกฎหมายและข้อบังคับพิเศษออกมากำหนดโดยสำนักงานคณะกรรมการ OSA นี่แหละที่จะเปิดช่องให้คนต่างชาติมีฝีมือเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยแล้วก็พัฒนาประเทศไทยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบงค์ที่จัดตั้งอยู่ในต่างประเทศมาเปิดสาขาก็ได้อาจจะมาจัดตั้งบริษัทจำกัดอะไรอยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวต้องรอดูรายละเอียดอีกทีทีนี้แล้วใครล่ะครับใครกันหนอที่เป็นผู้ที่จะกำกับคณะกรรมการ OSA ในกฎหมายฉบับนี้เบื้องต้นนะครับได้กำหนดมาแล้วครับว่ามีอรหันต์เหล่านี้ในการดูแล ประธานจะเป็นใครฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานคณะกรรมการ
นี่
OSA ค่ะส่วนกรรมการก็มีตั้งแต่ปลัดคลังปลัดมหาดไทย
ใช่
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
คปภ.
ค่ะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
อันนี้กลต.
เกี่ยวข้องด้วยเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา
นี่มาด้วย
กฎหมายเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะเลขาธิการคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน BOI นะคะ
นี่นะฮะ นี่ BOI มาด้วย
แล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไม่น้อยกว่า3คนแต่ไม่เกิน5คนมาจากไหนก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินด้านกฎหมายที่เป็นเกี่ยวข้องกับกฎหมายการเงินนะคะแล้วก็ด้านบัญชีด้านละ1คน
อย่างน้อยด้านละ1คน
ใช่
ถ้ามี3ก็อย่างละ1ได้ถ้าเกินมา 2ก็ต้องอยู่ใน3หมวดเนี้ยนะครับตามไม่เกิน5เอาละครับอำนาจหน้าที่ของบอร์ด
แต่ไม่เกิน 5
OSA อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ในหน้าของรายละเอียดพรบเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดนิดนึงมาแล้วแต่ว่าเอาชัดๆว่าบอร์ดเนี่ยทำอะไรบ้างกำหนดนโยบายส่งเสริม Financial Hub ของไทยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วกำหนดแนวทางการส่งเสริมธุรกิจเป้าหมายกำหนดประเภทและขอบเขตของการอนุญาตในการประกอบธุรกิจหมายความว่าธุรกิจเป้าหมายเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ามี8ธุรกิจและอื่นๆในข้อที่8เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือจะอนุญาตและไม่อนุญาตประเภทใดเป็นคนออก กำหนดเป้าหมายกำหนดหลักทรัพย์วิธีการเงื่อนไขในการขออนุญาตและพิจารณาการขออนุญาตรวมถึงการเพิกถอนใบอนุญาตด้วยเงื่อนไขการส่งเสริมและสิทธิประโยชน์ในการประกอบธุรกิจต่างๆก็ต้องกำหนดเหมือนกัน ทั้งหมดตรงนี้จะทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยคณะกรรมการ ติดตามและประเมินผลการดำเนินการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็น Financial Hub นะฮะแล้วก็กำกับดูแลสำนักงานทั้งหมดสำนักงานเดี๋ยวจะมีเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการมาเลขาธิการจะเป็นคนดูแลแล้วบอร์ดจะเป็นคนที่ออกนโยบายให้เลขาทำงานอีกทีนึง กำหนดเงื่อนไขการประชุมคณะกรรมการและการวินิจฉัยชี้ขาดของที่ประชุมบอร์ดก็จะต้องมีหน้าที่ในการชี้ว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรจะยกเลิกเรื่องไหนต้องตัดสินหากมีใครฝ่าฝืนต้องมีการลงโทษแต่งตั้งคณะอนุกรรมการก็ได้เรื่องบางเรื่องต้องใช้คณะอนุกรรมการชุดเล็กในการกลั่นกรองก่อนเข้าบอร์ดใหญ่ก็ตั้งได้แล้วก็ไปหารือไปปฏิบัติงานไปหาข้อมูลตามที่มอบหมายแล้วมาเสนอชุดใหญ่ก่อนที่จะออกเป็นนโยบายให้เลขาธิการไปบังคับใช้ดำเนินงาน เนี่ยแหละครับโอ้โหหน้าที่ คุณเผ่าภูมิว่าไง
คุณเผ่าภูมินะคะรัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่าถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยในเอเชียก็มีศูนย์กลางทางการเงินอยู่แล้วนะแล้วเขาก็แข็งแกร่งมากด้วย
ใช่
คืออยู่ลำดับต้นๆของโลกอ่ะ ฮ่องกงสิงคโปร์แบบนี้แต่ไทยก็มีโอกาสช่วงชิงตลาดนี้มาได้ด้วยจุดแข็งสำคัญก็คือตำแหน่งยุทธศาสตร์จุดที่ตั้งของประเทศเรานี่แหละนะคะอยู่ตรงกลางของอาเซียนติดกับกลุ่มประเทศ CLMV
มีอะไรกัมพู
location ของประเทศไทยเนี่ยได้เปรียบสิงคโปร์มากในการเข้าถึงตลาด
ครับ
CLMV
นี่
กลุ่มประเทศเหล่านี้เขาอยู่รอบๆเราอยู่แล้วเนาะ
ซึ่ง ใช่
เขาบอกว่ามีศักยภาพสูงในการพัฒนาระบบการเงินได้อีกมากค่ะไทยก็เป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อการเงินระหว่างพรมแดนนี้ได้
มีเป้าหมายใหญ่โตแล้วก็ตั้งเป้ามุ่งมั่นมากๆสำหรับคุณเผ่าภูมินะฮะ CLMV ก็มีแคนโบเดียกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามเราอยู่ตรงกลางพอดีนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่เข้าถึงการเงินแล้วคุยกันได้ง่ายเพราะว่าใกล้กันทีนี้คำถามคือในหลายๆประเทศมี Financial Hub แบบนี้ไหมมีหน่วยงานตั้งออกมาอิสระเราเล่นใหญ่เกินไปไหมคำตอบคือไม่ได้เล่นใหญ่เกินไปครับเพราะว่านานาประเทศมีการจัดตั้งสำนักงานที่สำหรับดูแลเรื่องธุรกิจการเงินโดยเฉพาะมาแล้วหลายประเทศด้วยกันอยากจะค่อยๆยกตัวอย่างไปจากประเทศที่ใกล้เราที่สุดคือสิงคโปร์
ค่ะ
สิงคโปร์เนี่ยเมื่อปี 2564 เขาจริงๆแล้วเนี่ยเขาประกาศตัวเองเป็นฮับการเงินมาตั้งนานแล้ว
ใช่
แต่ในขณะเดียวกันไม่น่าเชื่อเขาไม่ได้ยืนคือเขายืนอยู่บนยอดจุดที่เป็นธุรกิจทางการเงินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จริงแต่ในปี 2564 เขากลับรู้สึกว่าเขาต้องมี New S Curve อ่ะเขาก็ก่อตั้งสถาบันการเงินดิจิทัลแห่งเอเชีย
คือต้องบอกว่าการเป็นหับการเงินของสิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่แค่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคือติดอันดับโลกอ่ะอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะไล่เรียงกันมาสิงคโปร์ติดในนั้นแล้วเขาก็ขยายไปถึงเรื่อง
ใช่
เงินดิจิทัลแล้ว
ใช่
เป้าหมายคือระดับเอเชีย
เนี่ยก็ตั้ง Asian Institute of Digital Finance หรือ
ค่ะ
AIDF ตั้งโดยใครนี่ครับธนาคารกลางสิงคโปร์หรือว่า MAS นะฮะร่วมกับหน่วยงานต่างๆมูลนิธิวิจัยแห่งสิงคโปร์ National Research Foundation หรือ NRF รวมกับ NUS ด้วยนะฮะหลายหน่วยงานตั้งด้วยกันแต่เป็นหน่วยงานที่เป็นทั้งกึ่งภาครัฐกึ่งหน่วยงานที่เป็นมหาชนต่างๆจัดตั้งขึ้นมา
วิจัย ค่ะ
ทีนี้เมื่อจัดตั้งขึ้นมาในปี 2564 วิสัยทัศน์ของคนที่บริหารการเงินอยู่ที่สิงคโปร์เขามองแบบนี้ครับเขามองว่า เดี๋ยวมันจะต้องเติบโตแน่นอนและปี 64 เห็นผลทันทีเลยนี่
อันนี้เป็นข้อมูลนะคะภาคการเงินของสิงคโปร์ในปี 2564 คือภาคการเงินสิงคโปร์เขามีความเติบโตขึ้นมาค่ะบวกมาเนี่ย
ไม่ธรรมดา
7.4% แล้วในภาคของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับฟินเทคเนี่ย 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ไม่น้อยเลยนะ
สะท้อนถึงการเติบโตในภาคเนี้ยเทคโนโลยี
ครับ
ดิจิทัลต่างๆมีการสร้างงานใหม่นะคะสุทธิอยู่ที่ประมาณ 4,300 ตำแหน่งในภาคบริการทางการเงินแล้วก็ฟินเทคควบคู่กันมา ซึ่งข้อมูลของกรมสถิติสิงคโปร์ในปี 2023 เนี่ยก็ปรากฏว่ามีที่ตั้งของสถาบันการเงินเนี่ยมากกว่า 1,200 แห่งเกิดขึ้น
ตั้งอยู่ในสิงคโปร์ตอนนี้รวมๆแล้วพันกว่า 1,200 กว่าแห่งนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันยังมีข้อมูลอีก FDI Foreign Direct Investment นะครับหรือการลงทุนโดยตรงจากต่างชาติในสิงคโปร์เนี่ยเข้ามา 214,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ในปี 2023 ตีเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคือ 158,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 10% จากปี 2022 และในขณะเดียวกัน ภาคบริการทางการเงินและการประกันภัยของสิงคโปร์เนี่ยเฉพาะภาคนี้นะครับ
อืม
มีสัดส่วนสูงถึง 51% ของ FDI ทั้งหมดที่มาลงทุนในสิงคโปร์
อืม
หมายความว่าธุรกิจการเงินและประกันภัยคือการลงทุนจากต่างชาติหลักของสิงคโปร์ที่เข้ามาลงทุนเกาะไม่ใหญ่แต่ลงทุนเยอะมากเลยนะครับทำให้ประเทศเขาถือครองความมั่งคั่งเอาไว้ได้อย่างมหาศาลดังนั้นหมายความว่าการจัดตั้งศูนย์รวมศูนย์
อืม
Financial Hub แบบนี้สิงคโปร์เขาไปถึง Digital Finance นะของเราเพิ่งเริ่มตั้งตัว
ใช่
One Stop Authority ไม่เป็นไรเป็นจุดที่ดีเพราะว่าสินทรัพย์ดิจิทัลก็อยู่ใน8ธุรกิจด้วย
อืม
เราก็อาจจะเป็นอย่างนี้และเดินรอยตามได้แต่ขออย่างเดียวครับทำให้จริงจัง
อืม
เพราะว่าอีกหนึ่งชาติที่ทำจริงจังคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่เมืองดูไบ
ค่ะ บาย
เป็น Dubai International Financial Center หรือ DIFC ก่อตั้งเมื่อปี 2004
ตั้งนานนมเนมาแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งเขตเศรษฐกิจพิเศษในดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยนะคะจัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อให้เป็น Financial Hub เลยค่ะศูนย์กลางการเงินระดับโลก
มีระบบการกำกับดูแลคล้ายๆเรานะ
ใช่เขาก็มีหน่วยงานมาดูแลเฉพาะนะคะมีทั้งระบบกฎหมายกฎระเบียบซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเป็นอิสระนะคะแล้วก็มีศาลการเงินเฉพาะเลยนะคะของ DIFC หน่วยงานกำกับดูแลอิสระหรือว่า DFSA ตรงนี้ก็มาควบคุมการดำเนินธุรกิจทางการเงิน ภายใน DIFC อีกทีหนึ่ง
คือ DIFC เหมือนเป็นพื้นที่ เหมือนเป็นพื้นที่ให้เช่าอ่ะแล้วก็มีสำนักงาน
ใหญ่
DFCA ขึ้นมาครอบอีกทีหนึ่งก็จะเหมือนกับสำนักงานคณะกรรมการเราที่เข้ามาดูแลนโยบายและการดำเนินธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็มีระบบภาษีด้วยอันนี้สำคัญซึ่งเนี่ยเป็นหัวใจหนึ่งที่เราพยายามจะทำเพื่อให้แข่งขันกับต่างชาติได้เพราะเขาตอนช่วงแรกๆเนี่ยที่ดูไบเป็นเมืองทะเลทรายจำได้ไหมคุณผู้ชมแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาต้องการเงินจากต่างชาติเข้าไปเพื่อสร้างเมืองใหญ่
ดูแลกำกับ อืม
เขาตัดสินใจเลยนะครับที่จะไม่เก็บภาษีนิติบุคคล เพื่อให้นิติบุคคลเข้าไปตั้งบริษัทที่นั่นแล้วก็ลงทุนที่นั่นข้อแม้คือต้องเข้าไปตั้งบริษัทนะแต่ไม่เก็บภาษี
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการจ้างงานทำให้เกิดคนเก่งๆเข้าไปทำงานแล้วก็ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็ไม่เก็บเช่นกันถ้าคุณเป็นคนต่างชาติที่มีความสามารถย้ายเข้าไปในดูไบ
อืม
นี่คือสาเหตุว่าจากเมืองทะเลทรายทำไมกลายเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ได้ การเพิ่มจำนวนของบริษัทจดทะเบียนครับถ้า DIFC เนี่ยมีบริษัทจดทะเบียนในนี้นะมากกว่า 5,523 แห่ง ปี 2566 เนี่ยบริษัทจดทะเบียนเพิ่มขึ้น 26% เทียบกับปี 2565 การเติบโตของรายได้ของบริษัทเนี่ยในจดทะเบียนในปี 2565 ก็มากกว่า 272 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้ มีอะไรไปตั้งบ้างเนี่ยคุณนิชนันโอ้โห JP Morgan Citibank
โอ้โฮ เออ
HSBC Standard Chartered Morgan Stanley และทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ใน DIFC
เราจะได้เห็นว่าประเทศที่เป็น Financial Hub ได้เนี่ย อย่างน้อยๆต้องมี list เหล่านี้ค่ะ สถาบันการเงินเหล่านี้เข้าไปตั้งสำนักงานอยู่ในนั้น
ใช่สิงคโปร์ก็มี
มันสะท้อนใช่ สะท้อนถึงความที่เขาได้รับการยอมรับในการเป็น Financial Hub อีกหนึ่งประเทศค่ะ ที่ก็มีการผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง มาเลเซีย
คือลามาเลเซียเนี่ยมีไปตั้งอยู่ที่เกาะที่เรียกว่าลาบวนนะและเป็นลาบวน Financial Service Authority เรียกว่าลาบวน FSA ตัวย่อจะคล้ายๆกันนะฮะ
อืม
คือที่มาเลเซียเนี่ยเขาก่อตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาเป็นศูนย์การเงินนอกชายฝั่งตอนปี 2533 แล้วก็เปลี่ยนชื่อตอนปี
อืม
51 แล้วกันเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์บริการและการเงินระหว่างประเทศลาบวน IBFC
ค่ะ
ตรงนี้แหละครับพอเปลี่ยนชื่อเสร็จก็เปลี่ยนวิธีการดำเนินการพอสมควรก็เริ่มสร้างบทบาทในการดึงดูดการลงทุนและธุรกิจการเงินระหว่างประเทศโดยลาบวนเนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ยเขามีกลุ่มเป้าหมายเขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะดึงดูดทั้งโลกแต่เขาดึงดูด โดยมีโครงสร้างที่ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักการของชีอะห์
อืม
ก็หลักการของชะรีอะห์นะครับก็ดึงดูดธุรกิจตามหลักของศาสนาอิสลามดังนั้นดึงการเงินของอิสลามไว้ที่นี่
เพราะว่า ใช่เขาจะมีหลักศาสนาที่แตกต่างออกไป เช่น คิดดอกเบี้ยเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ไม่ได้
เราต้องเรียกว่ากำไร
เออ
อะไรแบบนี้แล้วก็มีหลักการในการให้กู้ยืมแตกต่างกัน
แนวนั้นเป็นต้น ใช่ๆๆนะคะ ก็มีการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่หลากหลายนะคะ ทั้งการธนาคารประกันภัย การบริหารความมั่งคั่ง แล้วก็การบริการเกี่ยวกับเงินดิจิทัลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คือลาบวน FSA เนี่ยตัวศูนย์เนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเคยได้รับรางวัลด้วยผมก็พยายามจะค้นหาว่าเขามีบริษัทอะไรที่ไปตั้งบ้างมีขนาดของเศรษฐกิจอยู่ในศูนย์นี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนและดึงดูดได้แค่ไหนคือตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ย <laughs> ผมไปไม่ถึงก็เลยไปเอารางวัลมาให้คุณผู้ชมดูคือลาบวน FSA เคยได้รับรางวัล Best International Jurisdiction for Islamic Banking and Finance 2024 เป็นรางวัลพิเศษที่ให้สำหรับกลุ่ม เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม Financial ด้านการเงินแล้วก็ด้าน Banking เกี่ยวกับ
ของ ชาติอิสลาม
ด้านของศาสนาอิสลามเนี่ย
อืม
จาก Global Islamic Finance Award ปี 2024 แสดงว่า หลายๆแบงค์ที่มีเขาเรียกว่านับถือศาสนาอิสลามตามหลักการอิสลามเนี่ยก็สนใจที่จะมาลงทุนที่นี่ ตัดภาพกลับมาที่เราครับดึงกลับมาที่ประเทศไทยเราได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมี กฎหมายที่เป็นร่างออกมาแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้ต้อง hearing นะแล้วก็เสนอกลับเข้าไปที่ครม.ก่อนที่จะผ่านสภาเป็นตามขั้นตอนต่อไปก็หวังว่าอยากจะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมและอยากให้ทำอย่างจริงจังครับเพราะว่าธุรกิจด้านการเงินต้นทุนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องลงทุนด้านทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่มากแต่ลงทุนด้านทรัพยากรคนก็จะทำให้ประเทศเราพัฒนาเรื่องของการจ้างงานแล้วก็มีคนเก่งๆเข้ามาทำงานด้วยนะครับ
อืม
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ